ดาวของฉันใครคิ้วดกจะได้รับสิทธิพิเศษ
ผู้หญิงคนนี้ไม่มีคิ้ว มันคือคิ้วปลอม
โถ่เว้ยไอ้เครื่องบ้า
เป็นแค่ขอทานแต่จะสะเอะมาดูหนังในห้าง
ว้าวคิ้วคุณดกมากเลยค่ะเชิญเข้าไปได้เลยค่ะ
ว้ายสมน้ำหน้าไม่มีคิ้วเนี่ย ก็อยู่บ้านซะนะ
เป็นเพราะไอ้เครื่องบ้านี้แท้ๆเลย เกิดมาฉันไม่เคยมีวาสนาอะไรเหมือนคนอื่นเขาเลย
ผมเป็นบุคคลหายากเพราะคิ้วผมหนากว่าใคร
ได้โปรดเข้ามาเยี่ยมในโซนของฉันนะคะ
เข้ามาเยี่ยมที่รูหลังบ้านของฉันได้ไหมคะ
เกิดเป็นคนคิ้วเข้มนี่มันดีจริงๆอะเนาะใจเย็นก่อนนะครับสาวๆ
ฉันน่ะอยากมีลูกคิ้วดกแบบนายฉันขอนายเถอะนะ
เอ้ยไม่ได้ ผมขอตัวก่อนนะครับ
โอ๊ย
คิ้วคุณหายไป
โอ๊ย อะไรมันโดนหน้าเจ็บๆวะ
เฮ้ย คิ้วผมหายไปจริงด้วยอะ ทำไงดีอะ
เฮ้ยแกจะไปไหนก็ไปเลยมายืนเกะกะทำอะไรตรงนี้
คิ้วผมหายไปไหนอะ ฉันต้องตามล่าหาคิ้วฉันให้เจอ
ปัญญาอ่อน คิ้วมันจะหายไปได้ไงวะ
เอ้านี่มันขอทานเมื่อเช้านี่ทำไมคิ้วคุณ
คิ้วฉันทำไม อ๋อ นี่จะบูลลี่กันอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะคิ้วคุณดกมาก
ฮะจริงเหรอ เออจริงด้วย นี่คิ้วฉันเองอะ พอดีว่าตอนเช้าอะฉันแค่อยากทดสอบเครื่องของคุณเฉยๆ
อ๋อเหรอคะ
เป็นไปไม่ได้อะเมื่อ6 ชั่วโมงที่แล้วคุณยังไม่มีคิ้วเลย
แต่ตอนนี้ฉันคิ้วดกแล้วฉันมีสิทธิ์ที่จะดูหนังนี่
กอดผมแน่นๆนะ ไปแล้ว
ตามหาคิ้วครับคิ้วผมหายครับพี่คิ้วผมเป็นแบบนี้ครับ จะไม่มีใครเห็นคิ้วข้างเราจริงๆเหรอวะ
คิ้วอีกข้างอะไรวะ
หรือว่าคิ้วที่มาอยู่บนคิ้วเราคือคิ้วไอ้คนนี้
คุณครับ คุณครับ คุณ
ที่รักค่ะ เขาอยากไปบริจาคคิ้วให้คนยากไร้จัง เขาก็เคยเป็นมาก่อน
คุณเคยเป็นอะไรนะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะเขาก็พูดไปเรื่อยน่ะ
เอ๊ะแต่ คิ้วของคุณมันดูคุ้นๆนะ
คุณอะไรคะ ไม่มี เขาไม่ได้ไปเอาคิ้วใครมาใส่เลย จริงๆคุณ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ เอ้า คุณเจอคิ้วที่หายไปยังครับ
อ๋อ ยังเลยอะครับ ทุกวันเนี้ยผมใช้ชีวิตลำบากมากเลยอะสมบัติที่มันติดตัวผมมันหายไปขนาดเนี้ย
อ๋อ ผมรู้แล้วว่าผมคุ้นคิ้วคุณจากใครอ่ะ
ใครอะครับใคร อ๋อที่แท้คิ้วผม ก็ไปอยู่บนคิ้วแฟนคุณนี่เองนี่
ไม่จริงอ่ะ คุณอาจจะโกหกก็ได้
ผมจะโกหกทำไมครับบนดาวดวงเนี้ยมีผมคนเดียวเท่านั้นแหละที่มีคิ้วดกดำแบบเนี้ยแบบที่อยู่บนหน้าแฟนคุณไงเนี่ย
นิวไหนคุณบอกมาสิว่ามันไม่จริงอ่ะ
คือ ฉันไม่รู้อะไรเลย
ถึงว่าตอนแรกที่เราเจอกันเนี่ยคุณไม่มีคิ้วแถมยังไม่ขอทานอีก
แต่ฉันไม่ได้ขโมยมันมานะอยู่ๆมันก็ลอยมาติดหน้าฉันเองอะ
แล้วทำไมคุณไม่คืนให้ผมมา
ก็ ฉันอยากมีชีวิตที่สุขสบายนี่
ถ้างั้นผมขอจับคุณข้อหาขโมยคิ้ว
ไม่นะ ไม่